ใน Game และภาพยนตร์แฟรนไชส์ Resident Evil มีอยู่หลายครั้งที่มีการพูดถึงอาวุธชีวภาพ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของไวรัส ปรสิต หรือสัตว์ทดลองต่างๆ ไม่ใช่แค่ใน Resident Evil เท่านั้น ในภาพยนตร์เองก็มีการพูดถึงเรื่องราวของอาวุธชีวภาพด้วยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น Prometheus Outbreak หรือ Omega Man หรือแม้แต่ในอนิเมะอย่าง Saikano อาวุธสุดท้ายคือเธอหรือ Baoh และอีกหลาย ๆ เรื่อง ในโลกแห่งความเป็นจริงเองก็มีอาวุธชีวภาพอยู่เหมือนกัน และมีปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ด้วย แม้จะไม่ได้ดูแปลกประหลาดเหมือนในสื่อเหล่านี้ก็ตาม Deep Dark Fantasy episode นี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Biological Weapon อาวุธจากชีวิตที่ถูกสร้างมาเพื่อฆ่าชีวิต อาวุธชีวภาพหรือ Biological Weapon คืออาวุธที่ถูกสร้างและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีทางชีวภาพ เพื่อใช้ในการโจมตีและทำลายเป้าหมายที่เป็นทั้งคน สัตว์ และพืช ในช่วงเริ่มแรกนั้นเป็นการนำเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรคจำพวกไวรัส แบคทีเรีย พรีออน หรือแม้แต่สารสกัดจากสิ่งมีชีวิตมาใช้ โดยเราจะรู้จักในชื่อของอาวุธเชื้อโรค ถ้านับตามความร้ายแรง อาวุธชีวภาพนั้นมีความร้ายแรงมากกว่าอาวุธเคมี จะเป็นรองแค่อาวุธนิวเคลียร์เพียงนิดเดียว อีกทั้งสารและวัตถุตั้งต้นก็มีหาได้ทั่วไป การใช้อาวุธชีวภาพนั้นมีปรากฏมาตั้งแต่ปี 1246 เริ่มจากการที่ชาวมองโกใช้ศพที่ติดเชื้อกาฬโรคโยนเข้าไปในเมืองแคฟฟาของอิตาลี หรือจะเป็นการทดลองของยูนิต 731 โดยกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น ในการนำเชื้อโรคแอนแทรก อหิวาตกโรค บาดทะยัก ไข้หวัดใหญ่ มาวิจัยในฐานะอาวุธ เช่นเดียวกับทางสหรัฐอเมริกา ที่ทำการวิจัยอาวุธชีวภาพ เพื่อใช้ในการคานอำนาจทางการเมืองกับเยอรมันและญี่ปุ่น ต่อมาในปี 1968 ประเทศอังกฤษได้เสนอให้ยกเลิกการพัฒนาอาวุธชีวภาพ เพราะผลกระทบที่ตามมานั้นร้ายแรงและคาดเดาไม่ได้ จนนำไปสู่การพิจารณาร่างอนุสัญญาห้ามอาวุธชีวภาพ ของที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งองค์การสหประชาชาติ เปิดลงนามและให้สัตยาบันในวันที่ 10 เมษายน ปี 1972 เมื่อเวลาผ่านไปคำจำกัดความของอาวุธชีวภาพก็เริ่มกว้างขึ้น จากเดิมที่หมายถึงเชื้อโรคต่างๆ ก็ครอบคลุมไปถึงตัวสิ่งมีชีวิตเอง เช่น รา แมลง และปรสิต ยกตัวอย่างเช่น การนำหนูที่เป็นเชื้อพาหะกาฬโรคไปปล่อยหลังกำแพงข้าศึก เอาซากศพใส่เครื่องดีดส่งไปยังป้อมปราการศัตรู หรือนำเชื้อไวรัสปนเปื้อนไปกับน้ำอาหารของบุคคลสำคัญ ทั้งหมดนี้คือการใช้อาวุธชีวภาพเหมือนกันทั้งสิ้น แต่เนื่องจากอาวุธชีวภาพหรืออาวุธเชื้อโรคเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตทำให้ยากต่อการควบคุม เพราะมันสามารถสร้างความเสียหายได้แบบไม่เลือกฝ่าย ยิ่งนำไปดัดแปลงเพื่อเพิ่มความรุนแรงให้มากขึ้น พฤติกรรมและการทำงานของมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย ยิ่งกับเชื้อที่มีโอกาสกลายพันธุ์ก็ยิ่งควบคุมได้ยาก อีกทั้งประสิทธิภาพอาจลดลงตามสภาพแวดล้อมหรือปัจจัยภายนอก ในโลกของ Game อนิเมะ และภาพยนตร์ ได้ตีความอาวุธชีวภาพใหม่ให้รวมไปถึงสิ่งมีชีวิตที่สร้างหรือดัดแปลงด้วยเทคโนโลยีชีวภาพ เช่นโปรโตควีนผู้ให้กำเนิดซีโนมอร์ฟในจักรวาลเอเลี่ยน เป็นอาวุธชีวภาพของเผ่าพันธุ์เอนจิเนียร์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำสงคราม แต่ผิดพลาดจนทำให้เผ่าพันธุ์ตัวเองแทบล่มสลาย หรือจะเป็นทีไวรัสของ Resident Evil ที่ถึงจะใช้งานไม่ได้ด้วยตัวเอง แต่ก็สามารถนำไปดัดแปลงเพื่อใช้สร้างอาวุธมีชีวิตอื่นๆได้ หรือจะเป็นพลาก้า Type 2ใน Resident Evil 5 ซึ่งถูกพัฒนามาจากพลาก้าที่พบใน Resident Evil 4 ที่ถูกนำมาทดลองเพื่อใช้เป็นอาวุธจริงๆ ถ้าแบบเก่าๆเลยก็จะเป็นมังงะเรื่อง Baoh ของอาจารย์ฮิโรฮิโกะอารากิ ผู้วาดโจโจ้ล่าฆ่าศตวรรษที่มันในรูปแบบปรสิตที่ทำให้เจ้าของร่างกลายพันธุ์และมีพลังเหนือมนุษย์ แต่ถ้าเอาแบบสยองที่สุดก็คือ Men Behind the Sun หรือชื่อไทยจับคนมาทำเชื้อโรค ภาพยนตร์จากปี 988 ที่พูดถึงเรื่องเล่าจากค่ายยูนิต 731 ของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น ที่นำชาวจีนและเชลยศึกสัมพันธมิตรมาทดลองวิจัยอาวุธเคมีและชีวภาพอย่างไร้มนุษยธรรม จากสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นทำให้เห็นว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อัจฉริยะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านการสร้างสรรค์ วิทยาการ หรือแม้แต่การทำลายล้างคำว่าสิ่งที่ทำลายมนุษย์ได้นั้นมีแต่มนุษย์ด้วยกันเองก็ไม่ใช่สิ่งที่เกินจริงเลย สำหรับใครที่อยากติดตามเกร็ด dark เรื่องลึกลับ หรือข่าวสารและสาระอื่นๆจากหนัง เกม และอนิเมะ ก็สามารถกดติดตาม The E World ได้ตามช่องทางเหล่านี้ได้เลยครับ